ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ມາລາບດິບນຳກັນມື້ນີ້.
โอ้ มะเขืออยู่ไสก่อน มะเขือน่
ะ แน่ มะเขือบ่เห็นแล้วบัดนี้
มีอันนั้นพร้อมเด้ หมากพริกขี้หนูพร้อมเด้
มาพี่น้องมา มื้อนี้มานครหลวงเวียงจันทน์ ก็เลยพ้อหมู่พ้อคู่หลายคน ซื้อซี้นควายมาลาบ ซี้นควายได๋นี่นะ ซี้นควาย ซี้นควาย
เห็นบ่
กินควาย
หันหน้ามาแม่
มา มาพี่น้องมา ป๊าด มีหยังแน่ มีมะเขือ มีหมากเผ็ด โอ้ มีผักหญ้าข่าขิง มีครบพู้น หมากแตงหมากถั่วพี่น้องเอ้ย
แซ่บลาบดิบ
แซ่บๆ แซ่บๆ นำเดียว ลาบดิบ ลาบดิบพี่น้อง
ร้องไห้เด้
อ มันถ่ายเอาตอนหมากแตง เอาหมากแตงใส่อันหยังก่อน อันจานบ่ถืกเว้ย
<laughs> นี่จานหน้าเนาะ อันนี้แม่นจานใส่คำนี่ โอ้ กินดิบบ่เจ้า จานใส่คำ
กินดิบแหละ
โอ้
มักแนวดิบๆ นะเฮา
จักหน่อยเอาเพื่อพี่เพื่อน้องจักบาทเด้อ ฝากช่องแหน่แม่ เจ้าก็ได้ ช่องอีหยังก็ช่องเจ้าน่
ะ โอ้ย เซาเฮ็ดแล้วนะ
เซาเฮ็ดแล้ว โอ้ ล้มเหลวแล้ว
โอ้ย บ่ถ่ายให้เด้
เขาบ่อนุมัติเด้
เฮ็ดหมดปีก็ได้เด้อ ติดตามได้ 12 คนเซาซะ ติดตามตัวเอง
พี่น้อง จวดๆ นำกันมื้อนี้ โอ้ย กินไหม ใส่คำกินไหม คุ้ยคักๆ โด กินดิบนะ คุ้ยหลายๆ โลด
มาผม
มาพี่น้องมา กินนำเดียว วันหน้าเพิ่นสิมูบลงกองโต๊ะ <laughs> นี่ จันดวยยับมาแม่ นี่แม่นจันเฮาเนาะ โอ้ กบใหญ่
มะเขือกับหมากแตงนี่เด้
อ ทั้งดิบทั้งสุก เอ้า ลุยมื้อนี้ เอาตัวนี้แหละเฮา นี่พี่น้องเอ้ย
อันนั้น หมากอันนั้นน่ะ หมากอันนี้ก่อน ผักขี้หนู
เพิ่นกับหมากเผ็ดอยู่นี่ หมากเผ็ด
เฮ้ย ผักขี้หนูอยู่กับมี เอาไหม ผักขี้หนู
มาอยู่นี่ 4 ปี 5 ปี บ่ได้กินลาบควายได้เอาเว้ย
กินลาบงัวบ่
บ่าวเดียวค่ะ
แม่นอีหลีเด้
กินไม่เอา มื้อเฮ็ดแดง
แซ่บๆ นำกัน
เฮ็ดคือหลายคนอยู่บ่ ฮะ
เฮ็ดกันเลย
กินแล้วบ่อยู่น่
ะ อ้าว
บ่กินไปเลย
แม่ตู้นี่ มาพี่น้องมา